ในวันนี้นั้น เมื่อ5 ปีที่แล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชนาโกศล ที่พวกเรานั้นเคารพรักและบูชา กันทุกๆคน พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นมีบุญคุณแก่พวกเราทุกคนหาประมาณไม่ได้ ท่านได้จากพวกเราไป เป็นเวลา5 ปีที่ ท่านจากพวกเราไป แม้การจากไปของหลวงพ่อนั้นแม้จะ5 ปีก็ตาม แต่ความน้อมรำลึกนึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อที่ สารงานต่อของวัดท่าซุงต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น หาประมาณไม่ได้ เป็นแนวทางเป็นต้นแบบ ที่ให้ ลูกหลานของหลวงพ่อทุกคน แล้วก็คณะพระทุกคนได้ดำเนินรอยตาม ใน ปฏิปทาหรือว่าสัมมาปฏิบัติ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านน้อมนำไว้ เพราะฉะนั้นบุญคุณอันนี้ หาค่าประมาณไม่ได้สำหรับพวกเราทุกๆคน ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทำไว้ ให้แก่วัดท่าซุง ทุ่มเททั้งกาย ใจ ทุกอย่าง ช่วยสานต่องานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็สมบูรณ์แบบทุกๆอย่าง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เรานั้น จะได้ร่วมกันน้อม หล่อรูปเหมือน ของ บุรพาจารย์ ที่ เป็นที่เคารพของเราทุกๆคน คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ปาน วัดบางนมโค พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชนาโกศล ก็จะ หล่อไว้ณที่ศาลา4 ไร่ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น ได้มีแนวทางในการที่จะบูรณะ จนหลวงพ่อได้จากพวกเราไป
หลวงพ่อเจ้าคุณนั้นมา วัดตั้งแต่ปี 2516 16 ก็ 40 กว่าปี ที่ท่านอยู่วัดท่าซุงท่านเป็นเจ้าวาด 25 ปี 25 ปี สมัยแรกๆนั้นจะลำบากมาก ในสมัยก่อนนั้น วัดก็ไม่ได้ใหญ่โตแบบนี้ จะมีตรงแค่ตึกกลางไอ ฝั่งชายน้ำ ที่ตรงนั้นที่หลวงพ่อมาใหม่ๆก็6 ไร่กว่า วัดที่แรกเลย6 ไร่กว่าเองนะโยมนะ เดี๋ยวนี้ก็ 800 ไร่ คูณดูว่า40 ปี เนาะปีละกี่ไร่เนาะ ถือว่าเป็นผู้ บุกเบิก วัดท่าซุงองค์หนึ่งเลยที่เจริญมาทุกวันนี้ที่ทำมากับหลวงพ่อนี้ก็ขอให้ญาติโยมนั้นประสบความสำเร็จ ทุกๆอย่างให้มีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกๆอย่าง ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ให้คล่องตัวให้รวยทุกคนเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ